กินตำบักกอค่ะเนี่ย เด็ดๆสิตำบักกอใส่เผ็ดๆเข้าไปเอ้ย มาเล็กสันเด้พี่น้องมาเล็กสันตำบักกอสู้ลูกสู้หลานกิน ขนมจีนเราก็ลวกมาเองนะคะขนมจีนยายณี ขนมจีน โซ่ขนมจีนก็ต้มเองลวกเอง สุดตำบักกอนี่ไหมล่ะ ตำเผ็ดๆ <laughs> พ่อใหญ่แข่นหัวขวนที่อย่างพ่อใหญ่แข่นสตีแก้วเจ้าจักบาท2 บาทเลย เกีย
Det kan jag fixa, så det är ingen fara. Det går, det för plats i bilen.
ซื้อบักกอก อันขอบพระคุณกับขอบพระคุณธนศาสตร์เด้อค่ะผักธนศาสตร์ส่งมาให้กินเลยพี่น้อง บริษัทธนศาสตร์ส่งผักมาให้ข่อยกินกราบขอบพระคุณหลายๆ ให้น้องยิงเป็นตากล้องให้ เก็บซองเอาตั้งแต่ หอยคนตำเลยเด้อ อู้บักนาวกับ เอาพี่น้องเอ้ยไปเป็นแบบนี้จริงๆละ เอาบักนาวทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะเฮ้ย โอ้ยตายแล้ว
บักนาวเฒ่าเด้
บักนาวเถ่า เถ่าคือคนตำนี่แหละวะ พี่น้องตำบักกอเนี่ยถ้าตำบักกอจังเสียงบ้านนอกใส่มันสุดยอดมันหากินยาก แม่นบ่ตากล้อง
<laughs> แม่นแล้ว
แม่นเหรอ นี่ใส่สูตร ต้นตำรับ โอ้ยแต่เสียบ หญิงตู้เย็นย้ายมันก็เป็นอันซี่เอาบักกออ่ะช่างมันเถอะ
เป็นน้ำแข็งเหรอ
เออ
บ่แม่นยายใส่ช่องฟิตเหรอ ใส่ผิดตู้หรือเปล่า
ใส่ผิดตู้หรือเปล่าวะฉัน ตำคือมือในอันปลาฮอนบ่แม่นบ่
อืม
แซ่บหลาย
แซ่บ แฮ่งกินในป่าแฮ่งได้บรรยากาศ
Det var.
นี่กู
ใส่โจรสลัดหน่อยนึงเด้อค่ะ แซ่บ มะละกอทั้ง แสดงว่ามะละกอมันเป็นเมาบ่เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่
ใส่ช่องฟิต เออ
มันเป็นเมาบ่เนาะน้อง หญิงมันกัน
โอ้โห
ไม่ใกล้สิน้องหญิง นี่ละเอาเนี่ยมา ขนมจีนไปที่นี่ ไป ลูกชิ้นไปทีนี้ ทำให้ลูกให้หลานกินน้ำกัน กินมา เสียบผักที่ใส่ละหญิง อันนี้ผักขานะคะ ผักขาแล้วก็ ใบบัวบก ต้นหอม เราลองชิมดูสิ น้องหญิงยายชิมดูสิ เบิ่งชิมมาก็ได้ กินเอ้ยกิน
กินหรือจะแซ่บแต่ว่ายายแค่กินก็โอเค กินกับแซ่บแล้ว
ตากล้องอยากน้ำเนี่ยกินก่อนคนพริก หญิงได้เริ่มใจแบบเขียวเลียง
อีหยังน่ะ
บักเขียวเลียง
อ๋อบักเขือ ว่าแม่นบักกอก
บักเขียวเลียง โอ้ย มัน โทษนะคะ มันก็เสียบมันโอเคอยู่หญิง เอามันออกเด็ดเอามันออกนี่จังหน่อยก่อน
อืม
เดี๋ยวเขาจะตำอีกกกหนึ่งป้าเสียบครับพี่น้อง เดี๋ยวคำนี้ ชิมอีกคำนี้นะคะตำมะกอไม่ใช่นี้โอ้ตายโอ้ตายอยากคักมาเด้อตำมะกอห้าหยอกดากทั้งดากทั้งก้นไอ้จะมันเสียบ คำใหญ่ๆว้ายกินหอกการมันไปที่นี่ ตากล้องอยากน้ำแล้ว เอาไปแข่งทรงเขาหลุมแล้วเบิ้งเนี่ย แซ่บมาก เลยมาก ยิ่งอยากแล้ว แซ่บหลายตำบักกอสวีเดน ตายโอตายอยาก
ชิมไหม
คำนี้ ไปกินกันเจ้าค่ะ ไป ไป